When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
ทีนี้มาดูกิจกรรมข้อที่สองนี่ เรามีปิงปองอยู่สามลูก ให้เราหยิบขึ้นมาสองลูกพร้อมกัน จากกล่องใบหนึ่ง ซึ่งมีลูกปิงปองสีม่วงอยู่หนึ่งลูก สีส้มหนึ่งลูกและสีเขียว อยู่หนึ่งลูก มีปิงปองอยู่สามลูก มีสีม่วงสีส้มสีเขียวอย่างละหนึ่งลูก ให้เราหยิบปิงปองขึ้นมาสองลูกพร้อมกัน ผลลัพธ์ที่ได้ จะได้กี่วิธีเนี่ยในการหยิบเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จะมีกี่วิธี ตอบได้ไหม สามวิธีอ่า สามวิธีก็ได้แก่อะไรบ้างอ่ะ ได้สามวิธีจะถูกต้องนะ ผลทั้งหมดนะมีอยู่สามวิธี อ่ามันจะได้อะไรบ้างนะทั้งสามวิธีนี้ อ่าดูที่รูปประกอบนะ เอาการหาผลลัพธ์ทั้งหมด ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสุ่มหยิบลูกปิงปองสองลูกอาจใช้แผนภาพดังนี้แสดงก็ได้ นี่และแผนภาพนี่ปิงปองนะ นี่สีม่วงสีส้มสีเขียวอย่างละลูก จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสามวิธีที่เธอบอกเนี่ยมันได้ยังไง เอาแสดงให้ดูโดยแผนภาพนี่ นะครับ อ่า นะ อ่าจากนี้ก็จะชี้ให้ดู หยิบขึ้นมาสองลูกนะ ผลลัพธ์อาจจะได้อาจจะได้สีม่วงกับสี สีส้มแบบหนึ่ง อาจจะได้อะไรครับ สีส้มกับสีเขียว นะ เพราะมันหยิบขึ้นมาสองลูกพร้อมกันใช่ไหมล่ะ แบบหนึ่ง และอีกแบบหนึ่งอาจจะได้อะไรครับ อาจจะได้สีม่วงกับสีเขียว นี่มีสามแบบนี้ <coughs> นะตามลูกศรชี้ให้ดูนี่ นะ อาจจะได้สีม่วงกับสีส้มหรืออาจจะได้สีส้มกับสีเขียว หรืออาจจะได้สีม่วงกับสีเขียว เนี่ยสองลูกที่หยิบขึ้นมาพร้อมกันนะ นะ ก็ แบบง่ายๆ อ้าวทำ แผนผังให้ดู เห็นไหมครับเนี่ยอาจจะได้ม่วงกับส้ม วิธีที่หนึ่งหรืออาจจะได้ม่วงกับเขียวนี่ ในวิธีที่สอง หรืออีกวิธีวิธีที่สามอาจจะได้ส้มกับอะไร ส้มกับเขียว ในสามแบบ นะ มี กิจกรรมในข้อสองนี้ก็ มีทั้งหมด วิธีทั้งหมดที่เราจะ ได้ก็มีอยู่สามแบบ แต่มันเราจะได้ได้แบบไหนนั่นก็แล้วแต่การหยิบของเรา นะเอาดู ต่อไปเลยครับ รู้เรื่องนะเข้าใจนะ ยังอยู่ในเรื่องการทดลองสุ่มอยู่เหตุการณ์ยังไม่พูดถึงนะไว้วันหน้าถ้าไม่ทัน นะจะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทดลองสุ่มข้างต้นมีสามแบบ นะ ม่วงกับส้ม ม่วงกับเขียวและส้มกับเขียวนั่นเอง มาดูกิจกรรมในข้อสามนี่ครับ นะ เอาเกือบจบแล้วนะอีก อีกกิจกรรมหนึ่ง นะกิจกรรมในข้อสาม นะ สุ่มเห็นไหมเนี่ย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 ไอ้เขาบอกว่าสุ่มและใช้คำว่าสุ่มนำหน้า ก็คือการทดลองสุ่มนั่นเอง ให้เราสุ่มหยิบ สลากสองใบ อ่านดู สุ่ม หยิบสลากสองใบ ใบที่หนึ่งให้หยิบจากขวดโหลที่หนึ่งนี่ขวดโหลที่หนึ่ง ขวดโหลที่หนึ่งนี่มีอยู่สองหมายเลขคือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง ส่วนสลากใบที่สองนั้นให้เราหยิบจากขวด ใบที่สอง ขวดใบที่สองเนี่ยมันจะมีหมายเลขอยู่สามหมายเลขคือหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม ทั้งสองขวดโหลนี้มันมีหมายเลขซ้ำกันอยู่ สองเบอร์ คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนี่เห็นไหมเนี่ย นะ เขาให้หยิบขึ้นมาเลย หยิบมาสองใบ ใบแรกหยิบจากโหลโหลที่หนึ่ง นะซึ่งมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองอยู่ ใบที่สองนั้นให้หยิบจาก โหลที่สอง ซึ่งมีหมายเลขหนึ่งสองและสามอยู่ ผลที่ได้ทั้งหมด ผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะมีกี่แบบกี่วิธี ไหนลองตอบสิ ฮะ หกวิธี เออนะเธอไม่ตอบเก่งยังไง หกวิธีถูกไหม ถูก ถูกต้องหกวิธีแหมตรงเป๊ะเลยถูก เอาได้อย่างไร ได้อย่างไรหาผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย เราอาจใช้แผนภาพต้นไม้เนี่ยครับ นะ แสดงให้เขาดู นี่การเขียนภาพแผนภาพต้นไม้นั้นผลที่เกิดขึ้นนั้นเราก็ใช้แบบคู่อันดับนั่นเอง นะเราใช้คู่อันดับเขียนแทนแต่ละผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โดยให้สมาชิกตัวที่หนึ่งของคู่อันดับนั้น แทนหมายเลขที่หยิบได้จาก ขวดโหลที่หนึ่ง และสมาชิกตัวที่สองของคู่อันดับนั้นแทนหมายเลขที่หยิบได้จากขวด โหลที่สอง คู่ลำดับเธอเขียนมาแล้วใช่ไหม อ้าวรู้นะ สมาชิกคู่ลำดับตัวที่หนึ่ง แทนหมายเลขที่ได้จาก โหล โหลที่หนึ่ง สมาชิกคู่ลำดับ ตัวหลังหรือตัวที่สองอ่ะ จะแทนหมายเลขที่หยิบได้ใน โหลที่สอง นี่เรามีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ เอาครับเขียนได้ไงครับลองดู นะ จะเกิดจากการหยิบสลากสองใบโดยเขียนภาพต้นไม้แสดงนะ เอาเลยครับ ขวดโหลที่หนึ่งนี่ตั้งไว้ก่อน นะ มีอะไรบ้างอ่ะมันมีหมายเลขอยู่สองหมายเลขใช่ไหมล่ะ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองอยู่ในขวดโหลที่หนึ่งเราหยิบจากขวดโหลที่หนึ่งใบแรกอาจจะได้หมายเลขหนึ่งก็ได้หรืออาจจะได้หมายเลขสองก็ได้มันมีสองแบบ การเขียนแผนภาพต้นไม้เราก็ใส่ลงไปเลย หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนี้ นี่คือหยิบจากขวดโหลที่หนึ่งทีนี้จากขวดโหลที่สองล่ะ ขวดโหลที่สองมันมีอยู่สามหมายเลขคือ หมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม เราอาจจะหยิบ ใบที่สองขึ้นมา จากขวดโหลที่สองเป็นหมายเลขหนึ่งก็ได้ หรือเป็นหมายเลขสองก็ได้หรือเป็นหมายเลขสามก็ได้ เพราะนั้นผลจากหยิบหมายเลขจากขวดโหลที่สองนี้เราก็ใส่ลงไป ก็มีเบอร์หนึ่ง หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะชุดที่สองก็เช่นเดียวกัน นี่ก็แสดงว่าถ้าเราหยิบ โหลที่หนึ่งได้หมายเลขหนึ่ง หยิบจากโหลที่สองอาจจะได้หมายเลขหนึ่งหรืออาจจะได้หมายเลขสองหรือหมายเลขสามก็ได้ ใช่ไหม เอามาดูชุด ต่อไป ถ้า โหลที่หนึ่งเราหยิบได้หมายเลขสอง เราหยิบ จาก โหลที่สองอาจจะได้หมายเลขหนึ่งหรือสองก็สามก็ได้ แล้วก็ใส่เลขนี้ลงไปเสร็จแล้วเราเขียนแผนภาพต้นไม้แสดงผลออกมานะ ทั้งสองขวดโหล นะก็ได้ผลลัพธ์ออกมาดังนี้ หนึ่งหนึ่ง เขียนในรูปคู่อันดับ นี่แสดงว่า คู่อันดับหนึ่งหนึ่งนี้ สมาชิกตัวหน้า ก็คือ อ่าหมายเลขที่ได้จากโหลที่หนึ่งนะคือหนึ่งใช่ไหมนี่หนึ่ง สมาชิกของคู่อันดับตัวหลังก็เป็นหนึ่งเหมือนกัน ก็หมายความว่า โหลที่สองนี่หยิบได้หมายเลขหนึ่งเขียนเป็นรูปคู่อันดับออกมาแสดงก็เป็นหนึ่งคอมมาหนึ่ง เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองก็เหมือนกันหนึ่งสองนี่ หนึ่งสองวิธีที่สามก็ได้เป็นหนึ่งสาม นะหนึ่งสามนะ ชุดที่สองสองหนึ่ง สองหนึ่ง ก็แสดงว่า หยิบโหลที่หนึ่งได้เบอร์สองหมายเลขสอง หยิบโหลที่สองได้หมายเลขหนึ่งเขียนเป็นคู่ลำดับก็เป็นสองคอมมาหนึ่ง เอาต่อไป อันนี้ก็เป็นสองสองนี่ไม่มีปัญหานะ สุดท้ายก็เป็นสองสาม กี่วิธีครับนักเรียน หกวิธี เพราะนั้นในกิจกรรมข้อนี้นะ ก็สรุปเลย แผนภาพต้นไม้ต้องเขียนให้เป็นนะ ดูวิธีการเขียนภาพต้นไม้เขียนยังไง นะ นะ นะเราแยกให้เห็นชัดเจนแล้ว ถ้า ผลผลที่ได้จากทั้งสองโหลรวมกันก็โน่น ออกมาในรูป คู่อันดับโน่น นะต้องอ่านให้เข้าใจให้รู้ สรุปเลยครับสุดท้ายนะ จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้นจากการทดลองสุ่มข้างต้นมีหกแบบคือ อ่า นะคู่อันดับ นะต่างๆเหล่านี้หนึ่ง หนึ่งคอมมาหนึ่ง อันหนึ่ง หนึ่งคอมมาสอง หนึ่งคอมมาสามสองคอมมาหนึ่ง สองคอมมาสองและสองคอมมาสามหกวิธีนี้ นะ ครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างและกิจกรรมที่ แสดงให้เห็นถึงการทดลองสุ่ม ว่า ผลที่เกิดจากการทดลองสุ่ม นะ ของแต่ละอย่างแต่ละสิ่งนั้น มันเกิดผล ทั้งหมดได้กี่วิธี เราจะ แสดงให้เห็นได้โดยใช้ แผนภาพต้นไม้ หรืออาจจะเขียนเป็นรูปแผนผังอะไรก็ได้ นะ ทีนี้จากการทดลองสุ่มนี้คราวต่อไปเราจะ เข้ามาถึงเรื่องเหตุการณ์ นะ เหตุการณ์มันก็มาจากการทดลองสุ่มนั่นเอง นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ นะ ลองไปอ่านในหนังสือดูทบทวนดูอีกครั้งเอาคราวต่อไปค่อยพบกันใหม่นะสวัสดีครับทุกคน นะ อ่า